สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
さや姉นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โตเกียว Disney Sea ค่ะ น่ากินมากเลย ค่ะวันนี้นะคะเราไม่ได้จะมาเที่ยวเล่นที่ Disney Sea อย่างเดียวนะคะ เรามี challenge มาทำด้วยค่ะ ซึ่ง challenge ของเราวันนี้นะคะก็คือ
การใช้ 10,000 เยน หรือ 3,000 บาทที่ Disney Sea
ซึ่งกติกาของเรานะคะก็คือจะใช้ในการกินเท่านั้นค่ะ กินให้ท้องแตกไปเลยนะคะวันนี้ไปกินกันเลย เย้ let's go ก็เซตแรกเราสั่งมา
ร้านแรกร้านแรก
ร้านแรกเราสั่งมา 2,000
ยังไม่มีพ็อปไม่มีอะไรแต่ว่าหิว
ค่ะ สั่งมา 2,560 เยนนะคะ ก็มีนี่เป็น tapioca coffee แล้วก็
กาแฟร้อน
อันนี้เราเคยกินแล้วนะ ข้างล่างมันจะเป็นเจลลี่ พี่ชิมไหม
ลอง
อยากให้ลอง อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก นมมันเข้มข้นมากๆเลยนะคะ อร่อยไหม
จะบอกว่าเม็ดมุกไม่ขึ้นนะคะ มีแต่เจลลี่
อันนี้น่ารักอ่ะอันนี้เป็นโดนัทดิสนีย์
โดนัท ซันโด ข้างในก็จะมีหลาย
จริง
ๆ อย่าง
ข้างในมันเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ลองเลย
ยัง
เอ๊ะ
เพราะว่าเล็งอันนี้ไว้ เพราะว่าจะกินกับกาแฟ
อันนี้มันคืออะไรคะ
Chicken Burger
อู้
เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้
อ่ะให้ชิมก่อนเลย
ชิมก่อนเลยคนแรก
เป็นไง
เย็น
<laughs>
ลอง
เดี๋ยวจะอิ่มอันนี้ก่อนนะ มันก็คือเบอร์เกอร์ธรรมดานะคะ ที่ข้างในเป็นไก่แต่ว่า ข้างนอกขนมปังมันดูแบบ ดูมีความแพงอ่ะ ไก่ล่ะ ไม่ยังไม่ได้ชิมไก่เลย
ลองแล้ว อ่ะ ให้ลองไก่ก่อน เฮ้ย กินแต่ไก่จริงสิ
เอ๊ะ <laughs> แต่อร่อยนะคะ มันก็จะเย็นๆหน่อยนึง
อืม
ถ้ามันอุ่นน่าจะอร่อยกว่านี้ อันนี้เป็น ลืมชื่อไปแล้ว อะไรอ่ะ リトルクリーマン กรีนมัน リトルクリーนมัน กรีนมัน ก็คือกรีนมันนะคะ เอาเลยไหม
ลอง
ลอง
เอาเหมือนกันทุกตัวเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ดูน่ารัก
นี่
น้อย
น่ารัก เอาละนะ อันนี้เป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ
อ้าวไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นไส้วานิลาปะครีม
ครีม อันนี้ก็จะเป็น
อร่อยมาก
choco เหรอ
yes
อ้าว
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย ชิมอันนี้ต่อเลยดีกว่า
อืม
โดนัทมิกกี้เมาส์ จริงๆเราไม่ได้อยากกินอันนี้มากมายนะคะ แต่ว่า มันเป็นมิกกี้อะมันน่ารัก ก็เลยซื้อมา กัดเลยนะ
อืม
รสชาติก็คือ โดนัท ที่ใส่ไส้สตรอเบอรี่นะคะ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยพี่
แค่นั้นเลย
เดี๋ยวชิมดูนะ
ตอนนี้ที่ดิสนีย์ก็
อ่ะ
13 องศา
ทำไมเมืองอุรายาสึเป็นภาษาไทยแล้วรู้ป่ะเมื่อกี้อ่านเมืองอุดรธานี มันเขียนว่าอุใช่ไหม
แล้วก็มีดอเด็กเยอะเป็นอุดรอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่ อะไรวะทำไมมันขึ้นเมืองอุดรธานีวะ ทุกคนตอนนี้เราอกหักจากที่คาดผมนะคะ ก็เลย มาดูเต่าในเรืออะไรสักอย่าง
โคลัมเบีย
โคลัมเบียเหรอคะ ชื่อว่าโคลัมเบียอะไรสักอย่าง
โคลัมเบียแต่ว่าชื่อเต่าไม่รู้
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะหาอะไรมาใส่หัวสักอย่างแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่า
達もできたしな。お前たち最高だぜ。お前たち最高だぜ。ありがとう、今日は楽しかったぜ。今度は大阪で待ってるぜ。
หลังจากที่เราไปดูเต่ามาแล้วนะคะ ก็เป็น tea time นะคะ
ก็จะเป็นชูโรส
ชูโรสที่ข้างนอกเป็น
แต่ว่า
ผง orange อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เป็นบรันดี้
อันนี้ บรันดี้ เลมอนแล้วก็โอ้มีเชอร์รี่ด้วยค่ะ
สุดยอด จาก
อุ้ยโรสแมรี่
อันนี้ประมาณ 1,200 นะคะ บวกกับเมื่อเช้า 2,500 ก็เป็น
จะยังอยู่
ประมาณ 4,000 เนาะ ประมาณ 4,000 นะคะ
4,000 ค่ะเรายังอยู่อีก6,000
โอ้โห อีกตั้งเยอะ กินไหนก่อนดีคะ
ไม่เราจะลองชิมอันนี้ก่อน
กินค็อกเทลก่อน น่ากินมาก รสชาติเป็นไง
น้ำส้ม
น้ำส้ม
อะไรไปรสชาติน้ำส้ม แต่ก็จะมีกลิ่นบรันดี
แล้วผสมกับน้ำมะนาวอะไรอย่างงี้เออ
มีมะนาวโรสแมรี่เชอร์รี่
กินเชอร์รี่ให้ดูหน่อย <laughs> อย่างงี้
เอาอันนี้เอาอันนี้
เอานี้ดีกว่าชูโรส
กัดเลยหรือฉีกฉีกอะไร
กัดเลยก็ได้ค่ะ
ไปแล้วค่ะ เหนื่อยมากเอาเลย
นี่ อันนี้กัดนะคะ อันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ เป็นชูโรสปิลที่ข้างในมันเป็นช็อกโกแลต แล้วข้างนอกก็จะเป็นแบบผง หวานๆเปรี้ยวๆ ไปเลยนี่ได้แล้ว น่ารักจังเลย แต่หัวเปิดเหม่งมากเลยอ่ะ
Point like a cactus. I bet a real bitch be the last one laughing. Here, kitty, kitty, here, kitty, kitty, here, kitty, here, kitty, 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 here, kitty, kitty, here, kitty, kitty.
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปนั่ง Center of the Earth นะคะ รถไฟเหาะ ไปแล้ว หลังจากที่เต้น TikTok มาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมง
ไปเจอความเสียวๆสักแป๊บ เย้
ให้หายตื่นเต้นในการเต้นนะคะ
นะคะเดี๋ยวมาเต้นใหม่ ฮัลโหล ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ จาก The Earth อะไรนะ Center of the Earth รถไฟเหาะนั้น
รถไฟเหาะแล้วกัน
รอบนี้เป็นรอบที่3นะคะ ก็เลยไม่น่ากลัวเท่ารอบแรก
แต่ว่าเวลามาเราต้องถอดถุงออก
ใช่
เพื่อความปลอดภัย
นี่นะคะ ตอนนี้เรามาจัดคาราเมลป๊อปคอร์นนะคะ โซยแล้วตอนนี้ เราเหลืองบอยู่ประมาณ 5,000 นะคะ อันนี้คือเซต ตอนเย็นของเรานะคะ มี โกเดีย แล้วก็ fried chicken ก็มี potato มีขนมหวานอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็น้ำชานะคะเอ้ยอันนี้ซุป น้ำมะนาว น้ำชา เซตนี้ทั้งหมด 3,000 เยนนะคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ 2,000 เยน เย้ สีซุปน่ากินมากเลย เป็นซุปนมข้นๆอ่ะ หนังไม่ยืดแต่คือรสชาติแบบนัว วันนี้กี่พันแคลอรี่แล้วคะ
วันนี้ตามจำนวนเงินค่ะ อิจิมังแคลอรี่ ก็คือ 10,000แคลอรี่
ชิมพันแคลอรี่ ตามนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปจิบไวน์กัน อันนี้เราสั่งโกโก้ไอ้นี่มาต่อนะคะ โกโก้ค็อกเทล นี่ ข้างในมันจะเป็นโกโก้ที่ใส่ เหล้าอะไรสักอย่าง แล้วก็มีมัชเมลโล่ แล้วก็มีส้ม ชิมดู ก็อร่อยดีนะคะ โกโก้อุ่นๆ กับ อากาศหนาวๆ มีคนเต้นอยู่ข้างหลัง ตอนนี้เราใช้ไป เกือบหมดแล้ว ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 700 เยนมั้ง
And have a safe journey home.
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้ <laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดี รอบสุดท้ายของวัน
รอบดึกของวันนี้นะคะ สรุปว่าวันนี้เราใช้ 10,000 เยนไม่หมดนะคะ เหลือ 700 เยน
700 เยน
เหตุผลก็คือ
เหล้า มัวเต้นติ๊กต็อก
มัวแต่ไปเต้น TikTok นะคะ ร้านมันก็เลยปิดหมดเลย แต่จริงๆแล้วแค่ 700 เยนเราคิดว่าเราน่าจะกินหมดนะ เพราะว่าทองก็ยังเหลือๆอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ กินหมดแน่นอน เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ <laughs> แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เพตตี้มากๆเลยนะคะ
ได้
ที่มาเที่ยวกับน้องさや姉แล้วก็ขอบคุณที่ให้ตั๋วในของขวัญวันเกิดมานะคะ
ขอบคุณ
ก็เลยได้มา Disney Sea กับพี่วันนี้เนาะ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันใหม่นะคะ
ผม
ค่ะวันนี้
ไว้เจอกันค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สนุกมากๆเลย คนเดี๋ยวมันจะมีพลุแหละ เดี๋ยวเราไปรอดูพลุกัน ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆ ดูสิ สุดยอด เนาะ ดูสิ มันเป็นทะเลแล้วก็มี ภูเขา เหมือนเราอยู่บนเรืออะไรอย่างเงี้ย มาดินเนอร์กัน2คน